เปิดตัวกับ TrueVisions NOW เป็นไงบ้างคะเด็ก
ครับผม ก็เราก็ตื่นเต้นนะผมเพราะว่าซีรีส์ซิทคอมของเราก็ on ที่ True Vision Now
ๆเออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่สนุกสนาน เพราะว่ามันก็ด้วย nature ของเรื่องเรา มันก็ <laughs> ไปเรื่อยผมก็ดีใจที่เรามีแพลตฟอร์มดีๆ
ไปเรื่อย
อย่างเช่น True Vision Now ที่จะบอกว่าให้ทุกคนสามารถรับชมดูแบบว่าแบบไม่ uncut แบบไม่ uncensor แบบว่าดูแบบเต็มที่ครับผม
เฮียลูกวันนี้
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยที่ผมได้มางานแบบนี้ครับใช่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยซิทคอมเราก็น่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับเราก็ลุ้นเหมือนกันแม้แต่นักแสดงด้วยกันเองก็ลุ้นเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
อืม เนาะอย่าง Jetlag เราก็ on air ใน True Vision Now เนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้12 13 EP แล้ว
เพิ่ง on air 13 EP ครับผม 13 EP ต่อ
เออ
EP ต่อไปเป็น EP 14
เออ
ก็เขาไอมีอันนี้ยังแขกรับเชิญเป็นใครนะ
ตอนล่าสุดนะครับ
ไม่ EP 14
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนที่สี่เป็น พี่
เยอะมาก
เขาประกาศยัง 14 ยังโอเคก็ต้องรอดูใช่ครับ
ซึ่งแขกรับเชิญแต่ละคนมาที่มาก็คือว้าวหมดเลย
ครับผม
แต่ละคนก็คือแบบว่าเซอร์ไพรส์จะคนไหนแบบรับมือยากสุดคะที่ผ่านมา
ไม่ใช่แขกรับเชิญที่รับมือยากสุด
ใครคะ
ก็ ต้องเป็นนักแสดงประจำเลย
<laughs> ตัวเองแล้วก็
ใช่
อ๋อไม่ก็ผมน่าจะเป็นพี่นินิวแล้วกัน
เออนี่
ใช่ชอบนอกบอกว่าชอบพายเรือออกฝั่ง
เออ ก็คือนอกบทตลอด
นอกบทครับผม
เออ
ก็คือไม่เขาจะเริ่ม เขาเริ่มมาในบทก่อน
เออ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มไหลไปเรื่อยๆแล้วใช่
<laughs> ซึ่งไหลตลอด
ไม่ใช่ตลอดแต่ว่าก็มีบางครั้งที่เขาจะเลือกเล่นนะผมก็ดีสนุกดี
เออ ซึ่งปกติเราก็จะอยู่ด้วยกันสองคน
ใช่ก็ในเรื่องเป็นเพื่อนเพื่อนซีกัน
ใช่
เป็นคู่หูสายลับครับผม
คู่หูสายลับ
ครับผม
เออแล้วเป็นไงบ้างพอเจอต้องรับมือกับแบบ
ความไปเรื่อย
ความไปเรื่อยของแต่ละคนอ่ะมันเหนื่อยไหม
ผมว่ามันดีนะมันทำให้เราแบบได้แบบ
เออ
relax เราก็ไม่ต้องเครียดมากเราก็แบบเราก็ไปเรื่องของเราได้เหมือนกันนะ
แต่เราก็ทันใช่ไหม
ทันมากครับผมบางอันทันมากครับบางอันก็ไม่ทัน ผมก็อั้นขำอ่ะไม่ทันผมก็ยิ้มนะ
ถ้าตอนไม่ทันทำไงอ่ะ
<laughs> มันต้องอั้นขำแล้วใช่
แล้ว หลังจากเนี้ย13 14 EP แล้วจะเจอแบบแขกรับเชิญคนไหนที่แบบมาเซอร์ไพรส์เราอยู่
มีแน่นอนนะผม
เออ
ต้องติดตามเรื่อยๆครับผม
แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายไปถึง เหมือนกำลังจะขึ้น 20 แล้วกำลังจะถ่ายขึ้น 20 แล้วแล้วผมพูดได้เลยว่าแบบแขกรับเชิญที่มาเนี่ยผมแบบ อยากให้ทุกคนได้เจอและอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆใช่ใช่
เออ ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ของ Be On Cloud ของเรา ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับผมยังอยู่
กับ
ไบเบิลกำลังมีโปรเจกต์ใหม่อะไรหรือเปล่าคะเพราะเห็นว่าแฟนๆบอกว่าเรา
Jetlag เออ
โปรเจกต์ใหม่ก็
ตัดผมใหม่
คือโปรเจกต์ที่ประกาศไปเรียบร้อยแล้วผมแต่ว่าก็อาจจะต้องรอติดตามข่าวสาร
เออ ได้
ผ่านช่องทางของ Be On Cloud ผมเพราะมันต้อง develop แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมก็ต้องรอติดตามดู
อืม อีกนานไหมอะโปรเจกต์ใหม่ของพวกเราที่แบบว่า
<laughs>
จะเจออย่างเงี้ย
คือผมไม่กล้าที่จะพูดว่าอีกนานไหมคือแบบว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเรากำลังทำอย่างเต็มที่อยู่ใช่ครับผมถ้ามันไม่พร้อมเราก็จะไม่เริ่มทำ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอดใจรออีกนิดนึงครับผม
มันเริ่มหรือยังอยากรู้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วผมสัญญาว่าเริ่มแล้วครับผม
จริงเริ่มจริงๆใช่ไหม
เริ่มจริงๆครับผม
เริ่มแล้ว
เออ
เริ่มจริง
เริ่มแล้ว
<laughs> ของ QP ด้วยใช่ไหม
เออไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา
ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันใช่อยากให้ทุกคนลุ้นครับ
เออ
ๆอืม
เพราะว่าหลายคนรอไงรอว่าแบบเมื่อไหร่นะนับวันรอดู Jetlag ไปแล้ว13
อืม
EP
อือฮึ
เออ
ก็อีกนิดนึงครับผมนิดนึงครับผม สัญญาว่าจะคุ้มกับการที่เรารอผม
เออคุ้มมากแค่ไหนคะ
คุ้มมากๆมากๆมาก
อย่างล่าสุดนักแสดงในเรื่องของเราก็โดนแบบว่าถูกเปรียบเทียบโยชิ
ครับผม อืม
เขาถูกแบบว่าฝั่งเพื่อนบ้านเปรียบเทียบแบบหน้าเรามองเรื่องนี้ยังไงว่าแบบจริงๆเขาบอกว่าโยชิสวยเพราะว่าศัลยกรรม อยากให้กำลังใจหน่อยกับนักแสดงในเรื่องเดียวกัน
ผมคิดว่าเขาสวยด้วย inner ของเขาด้วยนะมันไม่ใช่แค่ศัลยกรรมอย่างเดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบว่า มี10คนเขาทำไปหาหมอเดียวกันแต่ว่า หน้าของเรามันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วไม่ว่าเราจะไปทำกับใครมันก็สุดท้ายมันก็เป็น แบบว่า signature ของเราเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า inner ของใครก็คือ inner ของเขาแล้วก็ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าแบบว่าคนจะมาวิจารณ์เราสุดท้ายแล้วแบบมันสวยด้วย inner ด้วย
โอเคไหม โอเคค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝาก Jetlag ด้วยครับผมทุกวันพุธ
ฝากด้วยเออ
4 ทุ่มครึ่งครับผมที่ TrueVisions NOW
Vision Now
ครบ
จบทุกความบันเทิงที่
เออ
True Vision Now
ครับผม
Jetlag นะคะ
Jetlag
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ อ่ะ insert รูปถ่ายรูป
แล้วจะมีกี่ EP อ่ะหรือว่ายังไม่มีกำหนด
ไปตลอดไป
บอกไม่ได้แต่ว่าบอกได้แค่ว่าตอนนี้เรากำลัง ใกล้ๆครึ่งทางครับผมครึ่งทางประมาณครึ่งทางใช่ครับผม
ก็ครึ่งละ40อ่ะ
ก็เรา
รอดู
ไบเบิล
ได้ครับ
อ่ะกล้องหน้านี้ต่อนะคะกล้องหน้านี้นะ1 2 3อีกทีนะคะ
หนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ
ภาพหนึ่ง
กล้องนี้ก่อน
มาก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 เอ๊ะ
จ๋า
เด็กๆเรียบร้อยแล้วลูก